แต่ก็ก็ตาหันก็ไว้ก็รำมาดูเร่มเหมือนกัน อ่ะมึงไม่ใช่จังจังไม่กับเปื่อนเนี่ย กูมีเร่งอย่าเรียกว่า เออนี่น้องมาพบพี่นู่นเลยเร็วนี่ น้องดีใจกะ
คือกูตาคิด
น้องจะปรึกษาพี่นู่นเลยจะคิดนี่กะ
คิดว่า
ปรึกษาอะไรเนาะ คือว่าน้องนี่ไม่รู้เป็นดัดดวงมันรู้นี่พี่ ไอ้ไร ว่าน้องไม่รู้เป็นดัดดวง
ลาเปียด
เป็นที่ไหนเนาะที่ว่างว่านั่นครับ เป็นดัดดวงแบบไหนเนาะเป็นเม็ดเม็ดเดียวนี่ครับ
จริง เออนั่นเอง
อัน เป็นที่ว่างก้าตอนนั้นน้องยิกเจ็บไม่เอ้ยแม่ เป็นกี่เม็ดน้องเม็ดเดียวนี่ครับ อ่า กูไม่เคยได้ยินไอ้นู่นนุ้ย ใคร มึงต้องย้ายน้องทรัมกินจากหม้อแต่น้องเพื่อไม่ได้ คนเป็นเลยอย่างนี้แบบเย็นอายุคนนี้เนี่ยนอแต่ที่มันรู้จักนี่ จาดเล็กเปรตเปรต คนว่างแรกอย่างไรเทงเนี่ยกล้ารุ่นจริงๆไงพี่นี่
กูว่าที่
พี่ตะเล่จิตตายโอ้
เป็นเด็กกูมานอนเตือนนุก
เปรต มึงต้องอย่ามันมันมันอย่าเล่นนะ รับไม่ได้นะ ไอ้ก็เล่นคิดอยู่ว่าหนูจะไปคว้างได้เองไอ้ค่ารุ่นนี้ ปนี้นะเดี๋ยวน้องไปแต่งตัวดูได้ แต่น้องอีรับมาจากนู้นอันน่ะ กำกำแพงอ่ากำลังของแท้วันก็เดี๋ยวน้องจะออกมาจากนู้นเลยถึงไอ้ปีมาอยู่นี่นะไอ้น้องไปว้าวมาร่ำน้องไปแต่งตัว รำไปช่วยลงนะค่ะ นะนะเดี๋ยวลงมาว้าไปตรงนี้ตัวเดียวนะ ได้ ต้องว่าเป็นเป็นต้นมองเลยนะเออได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปแต่งตัวกัน
หัวก้า
ยับไปได้ที
หกสิบห้ากูกูมานอนเตือน
อย่าไปคว้างเด็กตรงนั้นแต่เด็กรองเท้ากูเล่นมันออกมาจากนั้น
สองปีสามปี
รำคาญตายโง่อย่างนี้
ยังสิบหลัก
อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ไอ้กูอยู่ตรงนี้แล้ว <coughs> นั่งเรียบร้อยแต่งตัวเซ็ตเอออย่าจ้าอย่าจ้า แต่งตัวเลยครับ ว่าอ๋อแต่น้องอ่ะ ว้าว เออดังเว้ยดังเว้ยดูได้ออกแล้วร้อยแล้วร้อยแล้ว ว่ายกเด็กเจ้า พี่พาบาในตาแก หยอกดังเจ้าพี่ว่ามาในตาแก ตามเรื่องแรกกว่าเคยน้อยใจเยอะ รอยเร่รอยเร่ ตบมือดูนะกันนะเว้ย
นกมันห้าสิบแปดอยู่
ไฟความส่งกับเบื่อเลือพี่ว่า ดูว่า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 น้องเป็นเราเต็มตัว
เราได้กับปีไหมอ่ะ ไม่ กันว่า
อายุสิบสี่เริ่มมีระดู อายุสิบมาน้องอยากกล้าพู อย่าพูดแล้วโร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  โรยเลยน้องเจ้าพูด เรื่องเย็บปักจำนานทางการครูน้องไม่มัวพูดยอยไม่บายอ แรกแต่ว่าดอนวันวันเกิดเหตุ วันว่าเล็กใกล้ป้าจะมาก็ ไปอินเดียนอนวันนั่งวันต่อวันบังโลป่าเจ้าเก้าปีนัง ขึ้นเครื่องบินจากเมืองไทยเจ้าเอ้ย ไปอังกฤษเอ้ย เอ้ย ออกมาใหญ่ตารับ ออกมาใหญ่ตารับ rồi đây rồi đây nó ra cua nữa vô tăng tái.
แล่ร้อย ดูเรียนนู่นนาว นาว นาว ยังไงใจไหม น้องน้องสาว ไหวไหมน้อง น้อง
เจ็บปูมาเลยแล้ว จบคนพิยา
ตายแล้วมึง กลัวแล้วอย่าไปรำกันดูราชุ่มปองนี่ แม่มทุกอะไรแต่คืนตีร่องต่อลึก เป็นลมเลย หนาว
เดือนเก้า
หวัดดีกะ แต่เอ้ยแม่
หน้าทางนี้ได้แจ้ว
หน้ามืดน้อง
แจ้ว
หน้ามืดเลยทุกอะไรแต่คืนนอนดึก
รับแล้วมั้งอ่ะบอลมึง
รำกันเหนื่อยเหรอ กับโรราทุ่มปอง อัน ว่าได้คิดกันเนาะ เดี๋ยวก็ได้ อ่า เลิกไปได้เนี้ยถึงได้ก็ได้มารำอยู่นี่เร็ว ยายเทียดเที่ยวเนอะ
อยากเล่น
เดี๋ยวว่าเป็นคนที่เนี่ยกันนะ นั่น ให้ปีนู่นนี่ไปรับกัน อ่าเจ๋งตุ้งเจ๋งตุ้งลงนะค่ะ โอ้ว่าโอ้
ไม่บอกเลยนะ
ฉันนู่นเอาน้องเจ้าไปนู่นนุยไม่ใจกุยน้องรำร้อยรำร้อย ร้อยรำร้อย นูราวนูราวันตายาติ วันตายา ก้าวมานี่นามาตีสนิท นา มาตีสนิท มันตายันมิตรนี่อย่าได้คิดจัง
มึงมาจะเจ้า
ตายันมิตรนี่อย่าได้คิดจัง
มาเลย
อย่าได้คิดจันดาวโนราลิกระบงนะ
ว่าเรียนไอ้นี้ เก้าเลยเพิ่นเรียน
ก็คุณดันยังมาฟังโนรา กับมาให้กาตั้งใจและว่า ฉัน เราโนรารำตาโบราณ
เอาเลยนะ
จับมาให้แกไหลกันกันให้นะ ขอบคุณทุกการฉันนาวโนรา เราจะว่าจมความและไปตามภาษา โอ้แม่งมีพี่เตือน โอ้แม่งมีพี่เตือนเนื้อปลาแม่งด้าแม่งลายไม่กาย ลาย ลายไม่กาย กูว่าอูบอกจองกินเล่น กูว่าอูบอกจองกินเล่นป้าเป็นป้าบ้านวานา ป้าเป็นป้าวานาน้ำ ป้าเป็นป้าวานาน้ำ ดอกกันดูดนายแดงเป็นเป็นตัว ดอกกันดูดนายแดงเป็นเป็นตัวเต้นแม่กลัวกลัวเรื่องหนังเอลี กอลี กอลี อึ้งอ่างข้างคก อึ้งอ่างข้างคก คนตกก้อยก้อยโอ้มันขามี อึ้งอ่างข้างคกมี พอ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 หยุด หยุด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  กูรู้ว่ารู้แล้วมึงติดโควิด เออพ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 อ พันธุแล้วจริง ไม่ต้องว่าเลยกันน้อยขามีไม่พอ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  ติดโควิดดีกว่าน้องลาลาลุงน้องสาวมึง
วันแกงตาย เราใจกู
ปลื้อลาว น้องสาวก็วิลัมดุไร
เป็นแม่
ปันนี้ตะกะ ไม่ปลื้อปีนู้นเลย ก็แม่รำเราอย่ารำ กันก็กวนเราอย่ารำ เรากลับบ้านก็ได้ไม่ใจปลื้อเราเป็นศิลปินต้องทำใจ ช่วงโควิดติดมา นั่งกี่ปีไม่ได้เล่นกันนายรู้ตั้งลูกกูและนายนั่ง คืนนี้ก็คืนเรื่องเด็ก มาเล่นบัน น้องย่า ได้มีโอกาสอันนี้ได้มารำที่นี่เป็นพื้นมาเลื่อน น้องมาที่ลั่งคอยเล่นะน้องรำไม่เด้งว่านี่นะเออ วันนี้น้องเด้งได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว เออ ว่าไงมาพบบ้านกันไหมเอ้ยวิ่งกันทริปกดยาน้ำกันเออไปดูไปตุ่มน้อยแต่ตุ่มน้อยดูระทับกระมดอืมในคืนนี้ค่อยดูกับลูกกูตุกคนที่มาก้องโนรา ใจได้เราไม่โทษเราไม่ว่ากันตั้งไหนนั่งโนราไปกันเปียกเลย ลงไปค้นก็ได้นะพี่นะโชคดีน้องนะค่ะ พี่นู่นเนยบายบาย นี่ไป กูนอนว่าง นอนตรงนี้กู กลานบรรดุราไม่รำไม่เปรตกูนอนหลับไปบ่ายว่า แม่มึงควรดูรา กูอย่าแม่ควรให้เก่ง ไอ้ร้อย ไล่ปล่อยเลยนะ นี่มันเส้นทางนี้ยังไม่จำจริงนะ มันมาจากหน้าป่านนี้แต่เด้อ อืม สีมามันสื่อใช้แต่มั่งแต่เปรตเส้นทางนี้มาจากที่เยกเทศบาล เจ๊เออ แล้วมามาที่เล็กมาจากปัตตาลุงแล้วมาที่ชวนร่วงรอหา แล้วก็ตรงมาที่เทศบาลแล้วก็เลี้ยวมาหน้าป่านนี้ เอ๊ะมึงไม่รู้เองเหรอต่อยจิ๋วเทียนนี่นี่นี่โอ้ไม่โอ้ย ไล่โปรย นี่ที่ต่อยจิ๋วเทียนอยู่นี่ นี่แต่ที่มาใช้ไม้เลยจี เอไปนอนไหนไอ้ปนปนนั่นกูสำคัญกูนอนเล่นสักเดียวไปปนไป